อ่าโอเค สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมใน game Lost Castle นั่นเอง โอเค เริ่ม game กันเลยดีกว่า เออไม่ใช่ออก กดผิด โอเค หลังจากหายหน้าหายตาไปนานเนาะ แล้วก็ได้เลิกกลับมาเล่น game อีกที โอเค เริ่ม โอเค เนื้อเรื่อง อ่า ตัว game นี้น่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นแนวที่ผมชอบเล่นนะ คือเล่นเรื่อยๆ เก็บของเก็บอะไรไปเรื่อยๆ ก็เนื้อเรื่องผมขอไม่อธิบายอะไรมากแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรมาก เหมือนเป็นการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง เรียกปีศาจออกมา โอเค โอ้ เป็นไปไม่ได้ เวทมนต์ฉันความผิดพลาดได้ยังไง ไม่นะ โอเค ตามสไตล์ครับ อัญเชิญตัวอะไรมาเนี่ย โอ้ ด้วงกวางคาบุโตะ เฮือ ตาย กำ โอเค นี่น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง อ่า ที่มาครับว่าทำไมปราสาทหลังนี้ถึงได้มีพวกเหล่าปีศาจ monster อะไรพวกนี้ แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องมากอบกู้โลก ไม่สิ กอบกู้ปราสาทสิ ซึ่งเรารับบทบาทเป็น อ่า นักล่าสมบัติ อ่า เอามาล่าสมบัติแล้วก็สู้ต่อกรกับปีศาจ เนี่ย ผมไม่แปลนะ ผมเดาในเรื่องมั่วๆ โอเค เริ่มกันสักทีเถิด โอเค เริ่มละ อันนี้คือตัวละครของเรานะครับ ก็ game นี้เราจะไม่สามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นอาชีพอะไร เพราะมันจะสุ่มให้เราเอง คุย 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 ไม่มีอะไร ก็ช่วงแรกจะเป็นสอนเราครับ อ่า ชิบ เราเล่นเป็นนักธนูเนาะตอนนี้ โอ้โอ้ นั่นไง อ่า โอเค อันนี้ผมเล่นจอยนะ กด X ยิง โอเค โอ้ ยิงกระจายด้วย ชุบ อ่า เงิน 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 เดี๋ยว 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 ไหน ไหน ลอง ลอง skill เอ้ย ยิงอะไรวะ เอ้ย skill แจ่ม ยิงสามดอก ใช้ได้ ใช้ได้ อ่า กดเก็บ โอเค อ่าเจอหีบสมบัติ ดูซิมีอะไรข้างในบ้าง เงิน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 ไก่ไก่ เก็บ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  เก็บ เอาไว้เติมเลือดครับพวกนี้ เอช พี บวกสี่สิบ แอปเปิลบวกสิบ โอเค นี่เป็น cutscene โอ้ โดนจับ อ่ะฮะ เหมือนมันจะจับเราไปเป็นทาสครับผม โอ้ โดนจับมาแล้วอยู่ในคุก โอ้ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แน่นอนคุกสิจ๊ะ โอเค เอาของเราเก็บมาเมื่อกี้โดนยึดไปหมดแล้วนะครับ ทั้งเงินทั้งทุกอย่างเลย โอเค เรามาดู interface เบื้องต้นของ game นี้กันดีกว่า ด้านซ้ายบนเนาะ ก็จะมีเลือดแล้วก็ หลอด skill ถ้าเราใช้ skill อันนี้ อ่า สังเกตว่า skill เราจะ ต้องรอ cooldown ซึ่งนานเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นท่าโจมตีพิเศษนะ มันไม่ได้ใช้หลอด skill โอเค โอเค ส่วนพวกนี้ผมมีลองสำรวจมาบ้างแล้ว คือเราต้องหากุญแจมาปลดล็อกช่วยมัน ซึ่ง เดี๋ยวมาดู โอเค อันนี้ไม่มีอะไรครับ โอ้โอ้ no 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 กดผิด ไม่ใช่สิ เราต้องไปสู้สิ เราจะให้มันเปิดประตูให้ ไป พร้อมลุย ลุยได้ โอ้ยสามเลยเหรอ สามเลยเหรอ เดี๋ยว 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 โอ้โห มีธนูด้วย มีธนูด้วย โอ้ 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 เจ็บ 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 เดี๋ยว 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 โอ้ เริ่มมาจะตายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็ดเย็ด ใจเย็ดเย็ด ไม่ได้กินหรอก หลบแป๊บ ลบ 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 โอเค โอ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย โอเค ตัวนี้เอา skill ไป ตายไหม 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 โอเค ตายละ อ่า interface เรายังมีต่อในส่วนของเงินเนาะ แล้วก็ไอ้สีม่วงๆอันนั้นคือเราจะต้องเก็บไป up skill ตอนหลัง อ๋อ ลบก่อน ลบก่อนจะตายแล้ว เติมเลือด โอเค ต่อ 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 โดนไหม โดน โอ้ เยี่ยม มันใช้ธนูเหมือนกันเลยอะ โอ้ โอ้ ตาย ตายสิ ตาย โอเค ตายหมดละ โอ้ย ยังไม่หมด โอ้ เหลือเพียบเลยจ้า โอ้ skill พลาด ชิบหายแล้ว จะตายไม่มีเลือดด้วย อะไรเนี่ย แค่เริ่มก็จะตายแล้วเหรอ แสดงว่า อืม เออ ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย อ้าว อีกทีเดียวตายนะเนี่ย ดูจากสภาพแล้ว เอ้ย ยิงก่อน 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 ทำให้ตาย ตาย โอเค อ่า ได้หีบสมบัติ อ่ะ พอผ่านด่านห้องหนึ่งก็จะได้หีบสมบัติครับ มาเปิดเก็บของ โอเค ต้องการพอดีเลย อันนี้อะไรเอ่ย Attack บวกสอง เก็บเลย กินเลือดก่อน ขอของหน่อย ขอเลือด ขอเลือด ไม่ไหว จะตายแล้ว เช็ดเลือด อ่า ไปข้างบนก่อน รู้สึกแมปมันจะเป็นแบบแรนดอมนะ เราไม่มีทางรู้เลยว่า อ๋อ ทีละสอง ทันไหม ทันว่ะ อ๋อ จับตัว อะไรเอ่ย ขอเด็ดๆนะ เฮ้ย ชุดว่ะ ไหนชุดดูซิ ต้องใช้ staff musket นี่คืออะไรวะ ไม่รู้จัก อ่า เก็บไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย อย่างกับ assassin เลยว่ะ เท่เท่เท่ แต่มันไม่เข้ากับธนูอ่ะ โอเค ย้าย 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 สาม โอ้โอเค เติมเลือดก่อน เพื่อความปลอดภัยในตัวเอง เคมีอันนี้เอาไว้ปาได้นะครับ ไปห้องต่อไปลุย ไม่ ไม่ โอ้ย อ๋อ มันมีตัวตีกลองต้องฆ่าตัวนี้ก่อนครับ ไม่งั้นมันจะฮึกเหิมมาก มันจะฮึกเหิม มันจะฮึกเหิม ไม่ได้ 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 เยดโด โคลามาร์มาเต็มเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มาเป็นล้าน เชสเต้ ไม่ เดี๋ยว ไม่พร้อม ยิงทะลุ ยิงทะลุ โอ้โห อีกทีเดียวตายแน่เลย หลบแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย ไปเหยียบไอ้นั่นอีก อ้อ ตายไหม ตายไหม ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค มันกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอ้ย จะตายเอา เดี๋ยว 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 มี มีเลือดไหม เอ้ย เจอแล้วเลือด เลือด ยิงไม่โดน โอเค กินก่อนกินก่อน Unknown Potion เราจะไม่รู้นะครับว่าเราจะได้ยาอะไรมากิน ต้องวัดใจแล้วแหละ อย่าลดเลือดแล้วกัน เอ้ย โอ้ เพิ่ม defense เยี่ยม ตาย โอเค เฮ้ย ไม่ตาย ดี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  ตายไหม ตายไหม โอเค ตายแล้ว หมดห้องยังวะ ยัง อุ้ยอุ้ย โอ้ย กำกำว่าวว่าว ตาย โอเค ขอเลือด ขอเลือด ไม่ไหวแล้ว โอ้ย สร้อยคออะไรวะ เอามาเถอะ ดาบ เปลี่ยนเป็นดาบดู เฮ้ย เจ๋ง skill อะไรอ่ะ เฮ้ย skill ทำไมเลือดลดเรื่อยๆอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ชึบ อ่า ผิว ผิว เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ กล้วย demon fruit เฮ้ย ชึบ เฮ้ย เจ๋ง ฮะ หายไปแล้วเหรอ อ๋อ มี cooldown โอเค โอเค เยี่ยม กินเลือดก่อน กินเลือดก่อน โอ้ มีชาร์จได้ด้วย อ๋อ ไม่ใช้ได้ เออสร้อยคอเดี๋ยวลองเอาไปใช้ห้องต่อไป เป็น item ใช้เนาะ เฮ้ย ฟันแรงว่ะ ฟันแรงว่ะ อะไร อะไรไม่รู้ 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 รู้แต่ฟันแรงมาก เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เฮ้ย ชอบอ่ะ ดาบ ดาบโหด ดาบโหด อะไรอโนโพชั่นแกโอเค เราโหด เราโหด ใช้เลย อย่าไปกลัว Amazing feeling that power magic อะไรวะ ได้อินเหรอ อ่ะ ไม่ได้อ่านด้านล่าง Oh no อ๋อ ยิงเวทออกมาเอง เฮ้ย เจ๋ง น่าจะมีหมดเวลานะ ฮันแน่ ไม่ได้กินหรอก เติมเลือดก่อน อ้าว กดผิด ไปแล้ว ซอยตู เอ สงสัยเรื่อง ท่าไม้ตายแล้ววะ ยังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ อ่าเลือดบวกสิบ passive ด้วย เก็บของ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  ก็ของเราจะทำลายได้ยกเว้นพวกนี้ครับที่ตีแล้ว damage ไม่ขึ้นนี่คือทำลายไม่ได้โอเคไปดูเอ้ย ฮะ บอสแล้วเหรอ โอ้โห ฆ่ามัน มา King of Goblin ราชา Goblin เอง เออ ไม่เคยมาตรงเนี้ยเดี๋ยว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 เชสเด้เล่นไงวะเล่นไงวะ แล้วทำไงอะ เจเด้จะโดนแล้วอ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะตีเหรอตีตี มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้ เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนอันนามาสู้ตาย เฮ้ยมาแล้วเหรอเร็วจังวะ โอ้โหโหจุกจุกจ้าจุกจ้ามาใช้ skill เลยไม่รู้เหมือนกันแหละ เอ้ยจะตายแล้ววะอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามก่อนข้ามก่อนเออชนะแล้วอะไรไม่รู้แหละ มันเหมือนก็เหมือนจะง่ายนะ ตายโอเค ฮะ อะไรอะ New treasure สมบัติใหม่เหรอปลดล็อกเหรอโอเค เราไปทางไหนอ่ะโหเลือดก็จะหมดตายแล้วตายแล้ว นี่ไงโอเค ได้เลยเอ่ยบูมแมลงคาถา ยังไม่สนใจเลือดก่อน defense passive มาเอามา ยาใช้เลยไปรออะไรล่ะเฮ้ยเลือดว่ะแจม อ๋อไว้ปลาโอเค แป๊บนึงแป๊บนึงอ่านก่อน อ่าฮะ โอ้เราได้คุณสมบัติบวก ไหนลองไหนลอง โอเคเฮ้ยฮิวเหรอ เดี๋ยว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 ขออีกทีดิขออีกที ถ้าอันติเป็นฮิวนี่ก็ แจ่มแมวอยู่นะ บูมแมลงที่ป่าไปแล้วกลับป่าลองนี้ เฮ้ยกลับอ้าวหาย ไม่แต่ฮิวเบาอ่ะไม่เอาว่าดาบแม่งมันกว่า เอ้าผ่าน โอ้มีหลายปราสาทโอเค มันมีหลายด้านมีหลายด้านโอเคโอเค เฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนเห็นมีแค่สี่เหรอ จะดูน้อยๆไปนะ มามามาเลยไอตัวอะไรอะสลามสลาม นี่อะไรเอ่ยกับดักไม่ ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกเฮ้ยโหดอ่ะ skill ทำอะไรไม่รู้ชาร์จตี ชาร์จตีโดนเฮ้ยโหดแรงแรงแรง เข้ามา come on come on ไอ้ตัวเล็ก เฮ้ยพ่นพิษได้โอ้โห ไม่ตายโหดว่ะเฮ้ยเชอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ยาโอ้ตัวเล็กมันระเบิดได้วะ ไม่ต้องหนีเหรอต้องหนีหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ เฮ้ยจะตายจะตายเดี๋ยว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  อะไรเอ่ยเก็บ ไอตัวเอ้าโดนอ๋อ ชาร์จก่อนตีตี โอ้อะแรงว่ะ โห ตีตีเอ้ยตีแรงว่ะเราใช้ได้ใช้ได้โอเคคีย์บอกสองตีอันนี้อะไรเอ่ย ไม่มีอะไร เปิดอาวุธ เก็บเก็บ อ่าฮะทีนี้เรามีอโนโพชั่นแล้ว กินสิรออะไรอ๋อ กินอะไรเข้าไปเนี่ย ชิบหายแล้วเดี๋ยวกินเลือดก่อน จะตายเอากำ บูมแมลงก่อนมัน ไหนก็ใช้ครั้งเดียวใช้เลยใช้เลยไม่รอหรอก มาแล้วตัวนั้นมาแล้วเออ กระเด็นเลยเรา ตายไหมโอ้โหโดนอีกแล้วครับ เก็บก่อนเก็บก่อนเลือดเลือดเลือดจ๋าเลือดจ๋า ไป นั่นน่ะ เฮ้ยตีไม่ได้นี่หว่าโอเคกับดัก กับดักก็เหยียบเล่นให้หมดสิครับ เฮ้ยตัวอะไรวะ ตายแมงมุมตาย อ้าวตายแล้ว ตายง่ายจัง skill ออกไปสิออกมาไอตัวนี้มาก่อน ต้นไม้แพนเวียซอมบี้เหรอไม่ใช่เดี๋ยวผิดเกมผิดเกม เอาโหโดนก่อนแม่งบ้าแล้ว เฮ้ยจะตายวะ จะตายวะ จะตายวะจะตายวะ ออกมาพอหัวออกมา ตายสิครับ ไอ้สองตัวนั้นไม่ต้องฆ่าหรอฆ่าสิอย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ ตายโอเค เฮ้ยเหมือนน้ำเราลงไปได้เลยนะบ่อน้ำ ดูจะเป็นบ่อพิษเดี๋ยวลงไปเลยโอเคเติมเลือดก่อน เติมเลือดไป โอ้ เดี๋ยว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 โอ้โหติดพิษด้วยตายละ skill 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 มาเข้ามา ตีตีตี ตีหมดตีหมด โอเคอะไรเอ่ย attack เยี่ยม เติมเลือดเหรอเก็บเลยอันนี้นี่ตีไก่เอ้ยเหมือนจะมีพิษ เออโดนแม่เจ้าเออมันไซส์ได้ด้วยวะ อ๋อลูกกระสุนมันโค้งโอเค เชดเด้อะไรเนี่ยโอ้โหกำลังกับดักเป็นล้าน เหยียบทิ้งเหยียบเล่นสิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอเคลียร์กับดักก่อนนะ โอ้โอ้โห โอ้ เดี๋ยว ชักไม่ตลก ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วไม่ใช่เรื่องตลกแล้วโอ้ เดี๋ยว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 อ๋อเหมือน skill เราเป็นเป็นเลือดสำรองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยยิงมาไกลอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ skill ก่อนไม่มีเลือดนะ skill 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 มาเร็ว มาแล้ว มาลุย เอาเดี๋ยว เดี๋ยว ลบก่อน ลบ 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 เชดโดแมงมุมมาจากไหนวะ ไฟ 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 อย่าเข้ามา โอเค เดี๋ยว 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 ผมไม่รีบ <coughs> โอเคมาต่อ ลุย skill พร้อม กายพร้อมใจพร้อม เราทำได้ดิฟ้า เอ้ย มาแล้ว มันตายไปแล้ว มันตายไปแล้ว ไอ้ไอ้แอะ แรงจังวะ โอ้โห โอเค คุณตายแล้วนักล่าสมบัติ แต่ว่า ฉันพบบางสิ่งที่พิเศษในดวงวิญญาณคุณ อ๋อ ดวงวิญญาณคุณที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังปีศาจ Interesting อะไรวะ แปลไม่ได้ตืม อืม โอเค หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เราต้องมาใช้ไอ้ดวงวิญญาณสีม่วงนะ ขั้นแรกนี่เลย กุญแจ เอ้ย ไม่ใช่ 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 นี่เราซื้อกุญแจปลดล็อกคนคุก สามห้องเลย ทีเดียว แล้วก็มา up skill ตรงนี้ อืม up อะไรดีหนอ เอานี่ แล้วก็ตีแรง เฮ้ย ไม่พอ กำ โอเค ไม่พอก็ไม่เป็นไร โอเค ทีนี้เราก็จะเกิดใหม่ สุ่ม อ๋อ เป็นนักเวท skill ผมมันคล้ายนักธนูเลย skill โอเค เป็น warp นี่ ทีนี้เราก็จะออกมา อ่า พวกคนคุกจะออกมาแล้วเนาะ โอเค ห้องแรกเนาะ ก็จะเป็นให้เราเก็บของ นี่อะไรวะ สตาฟเหมือนกัน อันนี้แรงกว่า อ๋อ skill เอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ผมคุ้นๆว่าไอ้คริสตัลตัวนี้มันจะ อ่า ยิง อ่า มันจะทำ damage ให้เราได้นะ อันนี้ skill warp โอเคเหมือนกัน นี่อะไรเอ่ย ของ โอ้ย แหลมเลย แหลมเลย นี่อะไรเอ่ย อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ ให้ยา โอเค ไม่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 ได้อยากคุยด้วย โอเค ให้เดียวเหรอ โอเค ได้มาหนึ่ง กดผิด กดผิด ตีกระจายด้วย โอเค ถือว่าใช้ได้ โอเค part นี้เดี๋ยว ถือว่าเป็นการแนะนำ game เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ part หน้า เพราะรู้สึกผมจะอัด วิดีโอผิดไปหน่อยนึง ไฟล์มันจะใหญ่อลังการเดี๋ยว อ่า ฮาร์ดดิสก์ผมจะเต็มซะก่อน โอเค เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ part หน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ